ผมจะมา ASMR นี่นะครับ รวมมิตรของทอดฮะ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา ASMR นี่นะครับ รวมมิตรของทอดฮะ ก็จะมีหมูยอนะครับ แล้วก็ไส้กรอก เฟรนช์ฟรายทอดนะฮะ แล้วก็ไก่ทอดนะครับหืมแต่อันฮะราดชีสนะครับโอ้โหน่ากินมากเลยนะฮะ ผมเริ่มจากเฟรนช์ฟรายเลยดีกว่าครับนี่เฟรนช์ฟรายชีส ถึงชีสมันจะไหม้อะฮะ หืมชีส เป็นก้อนเลยครับ อืม หมูยอครับ อืมเค็มๆฮะ แล้วก็หวานๆครับ ไส้กรอกนมฮะ อืม จิ้ม ซอสพริก อืม อร่อยมากเลยฮะ อืม นี่ นกหยุดวายก่อนถ่าย ASMR นี่ นี่ฮะ เยิ้มๆครับ น้ำควาย อืม ไก่ทอดชีสครับ จุ่ม ไก่ทอดนี่ ผมซื้อมาฮะ ต้องละสิบห้าบาทฮะ ก่อนที่เหลือผมทำเองฮะ อืม อร่อยมากครับ อืมซื้อส่วนซื้อส่วน แล้วก็โคตรแข็งนะฮะ ชีสนะฮะมันจะมีความเค็มนิดๆนะฮะสามารถแบบ สั่งกับของที่มันแบบ มันหวานเค็มๆได้ครับอร่อยมากเข้ากันนะฮะ ไก่ทอดครับไก่ทอด ชีส ก็ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ บ๊ายบาย